สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาสรุปผลการแข่งขันนัดตกค้างดีกว่าครับช่วงกลางสัปดาห์มีคู่เดียวเลยครับสุพรรณเจอกับเชียงรายผลการแข่งขันใครที่ทราบไปแล้วอย่าเพิ่ง spoil นะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้พร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์กันมาเพราะสุดท้ายแล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับเกมคู่นี้แล้วก็สุพรรณบุรีจะรอดตกชั้นหรือว่าไม่รอดอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็การแข่งขันในเกมนี้ผมบอกเลยว่ามันทำให้เงื่อนไขในเกมสุดท้ายมันไม่ซับซ้อนแล้วก็ทำให้เกมการแข่งขันมันจะสนุกมากยิ่งขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปติดตามมาเลยนะครับแล้วก็ช่องทางเหมือนเดิมครับ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้ไปดูเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยครับเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่อันดับสิบสี่นะครับเปิดบ้านเจอกับเชียงรายแชมป์เก่าแล้วก็อันดับสี่ของตารางซึ่งตามจริงคู่นี้เป็นเกมนัดที่สิบหกของฤดูกาลแต่ว่าต้องเลื่อนการแข่งขันเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเชียงรายเพิ่งจะกลับมาจากแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League ที่กาตาร์แล้วก็ต้องกักตัวโดยที่ไม่ได้ซ้อมกันเลยครับก็ทำให้ขอฝ่ายจัดพักโปรแกรมไปก่อนนัดนี้ครับช้างศึกยุทธถีถ้าแพ้จะตกชั้นเป็นทีมที่สามซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายต่อจากระยองแล้วก็ตราดทันทีส่วนกวางซงก็พลาดไม่ได้นะครับพวกเขาห้ามแพ้เลยครับไม่งั้นจะหมดสิทธิ์ลุ้นแซงการท่าเรือจบที่สามในนัดสุดท้ายทันทีไปดูตัวจริงของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับเจ้าบ้าน สี่สามสาม ประตูเป็นแพทริกเดโต้สี่กองหลังครับแบ็กซ้ายแพทริกไรเชลแบ็กขวาเนี่ยเป็นชยพลซับมาคู่เซนเตอร์เอเลฟกับทางปิยชนกดาริศลงทำหน้าที่แทนสุพรรณทองสงที่ติดโทษแบนกองกลางก็มีกสิเดชเวทยาวงศ์แบซินยองแล้วก็อภิสรภูมิชาติส่วนสามประสานแดนหน้าทางซ้ายสกุลชัยแสงโทโพทางขวาเนี่ยเป็นเลอันโดรอัสซัมซาวแล้วก็ตรงกลางใช้บริการของแฮร์ริสันไคออนเป็นตัวจบสกอร์ครับส่วนเชียงราย สามสี่สาม ประตูเป็นสรานนท์อนุอินทร์สามกองหลังธนศักดิ์ศรีใสบรินเนอร์เอริเก้แล้วก็ชินภัทรลีออส่วนสี่มิดฟิลด์นะครับปีกซ้ายธีรายุบรรหารปีกขวาสมคิดชำนาญศิลป์มิดฟิลด์ตัวตัดเกมพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับโชจีฮุนสามประสานแดนหน้าซ้ายเป็นชัยวัฒน์บุราณขวาเนี่ยเป็นศิวกรเตตระกูลแล้วก็ตรงกลางตัวปิดสกอร์บิลโรซิมาครับคู่นี้กลายเป็นเกมคุณภาพสมการโปรโมทจริงๆนะครับเมื่อเจ้าบ้านเนี่ยสู้สุดชีวิตเกมก็แลกกันไปแลกกันมาแต่ว่าจังหวะในการจบสกอร์เนี่ยนะครับมันยังไม่เด็ดขาดกันมากเท่าไหร่หลุดไปหลุดมามีโอกาสที่ประตูทั้งสองทีมต้องออกแรงเซฟกันบ้างแต่ว่านาทีสี่สิบสี่สุพรรณนะครับมีลุ้นจากการจะได้จุดโทษแฮร์ริสันไคออนเนี่ยไปปะทะกับโชจีฮุนแต่พอเอาจริงๆผู้ตัดสินศิวกรภูดมไปเช็ค วี เอ อาร์ ก็เห็นว่าไคออนเนี่ยถึงบอลก่อนโชจีฮุนจริงๆครับแต่จังหวะในการปะทะเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนพอที่จะเป็นจุดโทษนะครับโดนไม่โดนเนี่ยผมก็มองไม่ถนัดนะครับแต่เอาเป็นว่ามันบางครับมันเบาบางมากครับไม่ถึงกับชัดเจนก็เลยมองว่าลูกนี้ไม่ใช่การฟาวล์นะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ให้จุดโทษกับทางสุพรรณบุรีครึ่งแรกเลย ศูนย์ศูนย์ แต่กลับมาครึ่งหลังครับนาที สี่สิ สิบเก้า ถือว่าเจ้าถิ่นได้ประตูที่ต้องการเร็วมากครับเกมเปิดเลยครับ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่โชจีฮุนเนี่ยจ่ายบอลพลาดแล้วก็ถูกเลนโดรอัสซัมซาวตัดได้ตัดเสร็จก็พาขึ้นหน้าไปเลยนะครับแล้วตบเข้ากลางแฮร์ริสันไคออนเติมมาจังหวะพอดีครับจับด้วยขวาเหมือนจะยาวแต่ว่าใช้ซ้ายจิ้มตามเข้าไปเจ้าถิ่นได้เฮสมใจครับจากนั้นนาทีห้าสิบเจ็ดเชียงรายเนี่ยพลาดโอกาสในการตีเสมอครับศิวกรเตตระกูลเปิดฟรีคิกเข้าไปให้กับบรินเนอร์เอริเก้มงเข้าไปแล้วนะครับแต่พอดู วี เอ อาร์ ถูกปฏิเสธนะครับแจ้งข้อมูลนะว่าบรินเนอร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อน พอไม่ได้จังหวะนี้ครับนาทีหกสิบสามสุพรรณหนีเป็น สองศูนย์ ครับพวกเขาลงโทษสำเร็จเลนโดรอัสซัมซาวเปิดฟรีคิกเข้าไปในกรอบเขตโทษและต้องชมจังหวะการ take ตัวของไฮซันไคออนลูกนี้หม่งยากมากนะครับแต่เจ้าตัวนั้นยังสามารถเสยเข้าไปได้ พอ สองศูนย์ เสร็จปั๊บครับเชียงรายก็พยายามจะบู๊เร่งเกมสู้เหมือนกันนาทีหกสิบแปดสถานการณ์ดูเหมือนจะยากไปอีกครับเมื่อเหลือผู้เล่นสิบคนศิวกรเตียตระกูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ของการปะทะกันนะครับแต่เดินเข้าไปเนี่ยมีจังหวะไปต่อว่าผู้ตัดสินศิวกรภูดมชื่อเหมือนกันเลยครับก็เลยกลายเป็นว่าศิวกรผู้ตัดสินเนี่ยไล่ศิวกรผู้เล่นออกครับโดยการแจกใบแดงโดยตรงเลยครับพอเหลือสิบคนลูกที่สามของสุพรรณเกือบตามมานะครับนาทีแปดสิบเอ็ดจังหวะโต้ขึ้นมาไคออนจ่ายให้กับอาซัมซาวมีเวลาคิดครับแล้วเหลือบเหมือนจะหลอกยิงเสาแรกพอซัดไปบอลชนเสาครับก็เลยไม่ได้ประตูที่นำห่างพอไม่ได้เสร็จปั๊บมีโอกาสที่เชียงรายไล่ขึ้นมาครับนาทีที่เก้าสิบเอกนิษฐ์ปัญญาตัวสำรองเนี่ยเปิดลูกเตะมุมเข้ากลางไปบริเนอร์เอริเก้มงเข้าไปต่อบิโรซิมาพักอกแล้วก็ตีลังกายิงครับ ไล่มาจนได้แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันครับทดเวลาอีกหกนาทีจังหวะของสุพรรณก็สามารถสกัดกั้นได้หมดเป็นว่าเจ้าถิ่นครับเปิดบ้านชนะ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ยังมีลุ้นอยู่รอดในเกมสุดท้ายซึ่งผมจะลงรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าเจอกับสุโขทัยต้องทำอย่างไรส่วนเชียงรายหมดลุ้นแซงการท่าเรือจบที่สามแน่นอนแล้วครับหลังเกมอเดบโยกาเดโบกุนซือของสุพรรณบุรีจะว่าอย่างไรเราไปฟังกันครับ
เป็นเกมที่ เรารอมานาที่มัน พลิก โอกาสเรากลับมาอยู่ที่เราสามารถอยู่ได้เป็นสิ่งที่ ผู้ไม่ออกอ่ะบอกผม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 ว่าวันนี้ทุกคนมาเห็นว่าเด็กเราทำได้ เป็นทีมใหญ่ทีมไหนเรายังสู้ได้มองที่ผมบอกตลอดทีมเรา โอเคแค่รอเวลาปลดล็อกอย่างเดียว เกมวันนี้ผมบอกให้ เป็นเกมที่ เด็กเล่นเป็นอัศจรรย์ เป็นสิ่งที่ผมมั่นใจว่าคนที่คิดว่าเราชนะวันนี้ได้ไม่มีหรอก แน่นอนนี่มาโจชันไรเวลาที่ฟอร์มดีแบบนี้ บอกเรา แล้วก็ผมยังบอกเด็ก ผมมั่นใจตัวเด็ก แล้วก็ผมรู้ว่าเด็กทำได้ แล้วก็สิ่งที่เราทำวันนี้ ผมบอกให้เราต้องทำได้วันอาทิตย์ มันไม่มีต่อฉะนั้นผมอยากฝ่ายแฟนคลับต้อง มามาเต็มสนามมาซูมนักเตะแล้วก็มาให้กำลังใจเด็กๆแน่นอน เข้ามาเป็นโบสิบสองแบบที่เรายิงเสียเวลาที่เราเล่นตอนนี้ เป็นสิ่งที่เด็กต้องการมากๆฉะนั้นผมก่อนนะขอแฟนคลับ เต็มที่ ให้เราลุย <coughs> อีกข้างหนึ่งที่เราสามารถ ชนะสุโขทัยได้แล้วก็ เราลบจากถูกสัง แล้วก็เรามาไหว้ใหม่ครับ
ขณะที่เอเมอร์สันกุนซือของเชียงรายมองรูปเกมวันนี้เป็นเกมที่ต่างฝ่ายต่างไม่อยากจะพลาดในการเสียประตูก่อนซึ่งเป็นลูกทีมของเขาที่พลาดเองครับแล้วพอไม่ได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของบรินเนอร์ก็มาโดนลงโทษเพิ่มอีกลูกหนึ่งเกมสุดท้ายแม้ว่าหมดลุ้นที่สามซึ่งเป็นโควต้า เอ ซี แอล ในลีกนะครับแต่ก็เต็มที่แน่นอนในบ้านแล้วค่อยไปโฟกัสกับ เอฟ เอ คัพล้วนๆเลยครับเพื่อลุ้นคว้าแชมป์ให้ได้พร้อมกับโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ครับส่วนสถานการณ์ของการลุ้นหนีตกชั้นระหว่างสุพรรณกับสุโขทัยสุโขทัยตอนนี้อยู่ที่สิบสามซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายสำหรับการอยู่รอดบนไทยลีกมี ยี่สิบแปด คะแนนส่วนสุพรรณเนี่ยที่สิบสี่พื้นที่สุดท้ายของการตกชั้นแต่ตอนนี้เขาเก็บเพิ่มมาแล้วนะครับจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนก็เลยเหลือรอยต่อระยะห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นคราวนี้จากการที่สุพรรณชนะเชียงรายได้จะไม่มีความหมายเลยนะครับถ้าเกิดนัดสุดท้ายพวกเขาไม่ชนะสุโขทัยย้ำนะครับว่าสุพรรณมีโจทย์เดียวครับเกมหน้าต้องชนะเท่านั้นเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีทางที่จะจบด้วยแต้มเท่ากันแล้วครับไม่มีทางนับ head to head เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังได้ในตอนก่อนหน้านี้ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบสามใครสนใจก็ลองย้อนไปฟังดูแต่เอาเป็นว่า เคสนี้ครับชัดเจนแล้วว่าทีมที่จะรอดตกชั้นต้องชี้วัดกันที่คะแนนอย่างเดียวใครแต้มมากกว่าก็รอดไปซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่ซับซ้อนดีครับลุยเดินหน้าใส่กันอย่างเดียวไม่ต้องกักซึ่งทีมเยือนสุโขทัยอาจจะดีหน่อยคือเล่นผลเสมอได้แต่ถ้าเกิดจะรับ เพื่อรอโดนก็คงจะไม่ใช่ทางครับมาถึงเกมสุดท้ายผมว่าจะรอดก็ต้องสมศักดิ์ศรีหน่อยเดือดแน่นอนส่วนสถิติหลังเกมคู่นี้นะครับสุพรรณกับเชียงรายเหลือเชื่อนะครับสุพรรณเนี่ยครองบอลน้อยกว่าแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สร้างโอกาสยิงได้จะแจ้งกว่าคือเข้ากรอบห้าครั้งจากทั้งหมดสิบห้าครั้งส่วนเชียงรายเนี่ยโอกาสยิงมากกว่าก็จริงนะครับสิบแปดครั้งแต่เข้ากรอบเพียงแค่สามครั้งแล้วก็มีการติดแนวรับเจ้าบ้านอีกห้าครั้งด้วยกันซึ่งถือว่าเกมนี้ช่วยกันได้ดีมากๆครับเอาจริงๆนะครับเล่นค่อนข้างจะชัวร์เลยสกัดได้เป็นสกัดไม่มีเสี่ยงเลยครับและจุดเด่นที่ต่างฝ่ายต่างจ้องจะเอามาเล่นงานกันคือการตัดบอลครับมันกลายเป็นว่าทำได้น้อยมากคนละสิบครั้งเองแล้วก็ไปเน้นฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งครับว่าใครเนี่ยพลาดมากกว่ากันสุดท้ายเชียงรายดันไปพลาดดอกใหญ่ครับแล้วโดนลงโทษเลยซึ่งอาซัมเซาแล้วก็ไคออนจริงๆเนี่ยก็เข้าขากันดีอยู่แล้วตามมาตรฐานที่ผ่านมาแต่ ไม่ยิงเป็นเข้าแบบนี้ครับถือว่าเป็นวันของเจ้าบ้านจริงๆหลังจากที่เศร้ามานานหลายต่อหลายเกมเชียงรายเองนะครับสิ่งสำคัญคือการขาดฟิลิปเป้อโมริมกับวสันต์โฮมแสนฟิลิปเป้เองฟอร์มอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดเรื่องของสกอร์แต่เขาก็ถือว่าช่วยสร้างสรรค์เกมได้อดีตเด็กเก่าของสุพรรณทั้งคู่ด้วยนะครับก็ไม่มีชื่อลงเล่นในเกมนี้แม้กระทั่งตัวสำรองไม่งั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าจะทำให้ชุดสตาร์ทดีกว่านี้ครับเพราะว่าความเก๋าแล้วก็รู้ทางบอลนักเตะเจ้าถิ่นยังไงก็ช่วยได้แน่และจะทำให้ตัวที่เปลี่ยนไปเล่นแทนคนอื่นเนี่ยทำงานได้ง่ายกว่านี้ด้วยส่วนลีกรองนะครับขอพูดถึงนิดนึงนะครับเติมหน่อยเพราะบังเอิญเห็นว่าสองทีมน้องใหม่ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลหน้าลงแข่งทั้งคู่นะครับก็คือหนองบัวพิชยะกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดซึ่งหลังจากที่ลูกทีมของน้าช่วยสมชายเชวบุญชุมเนี่ยนำโด่งแทบจะแบเบอร์ก่อนจะมีช่วงสะดุดเสมอบ่อยไปหน่อยครับจนเชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะติดๆกันมาแล้วก็มาจี้ติดแบบหายใจรดต้นคอเหลือแค่แต้มเดียวเป้าหมายจากเลื่อนชั้นของเชียงใหม่ยูเปลี่ยนเลยนะครับต้องการจะแย่งแชมป์ไทยลีกสองเลยแต่นัดล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาพลาดเองครับบุกแพ้ลำปาง เอฟ ซี หนึ่งต่อสาม ขณะที่หนองบัวยังสม่ำเสมอครับชนะ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรถึงหกต่อศูนย์ทำให้กลับมาทิ้งห่างสี่แต้มแม้ว่ายังไม่การันตีแชมป์เพราะว่าโปรแกรมเหลืออีกสองนัดแต่มันก็พร้อมจะเกิดปาฏิหาริย์ได้หมดนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็มองว่าหนองบัวนะครับอยู่ที่ตัวเขาเลย เขาอยากจะได้แชมป์แบบไร้พ่ายหรือเปล่าเพราะดูจากเกมที่เหลือไปไปมาภาษีดีกว่านะครับเจอกับราชนาวีแล้วก็เกษตรศาสตร์ซึ่งตามชื่อชั้นเบากว่าเกมในมือของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับที่ต้องเปิดศึกดาร์บี้แมตช์กับเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยก็พลาดท่าหลุดจากโควต้าในการเพลย์ออฟด้วยเอาเป็นว่าสองเกมสุดท้ายเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ต้องเอาเหมือนกันซึ่งหนึ่งในสองเกมเนี่ยมีเกมกับเชียงใหม่อยู่และก็ปิดท้ายกับนครปฐมยูไนเต็ดสองทีมเนี่ยเป็นสองทีมกลุ่มหัวแถวที่กำลังลุ้นเล่นในรอบเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นเป็นโควต้าที่สามซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายของการขึ้นไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลหน้าส่วนลำปางเนี่ยนะครับที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอยากจะพูดถึงหน่อยเพราะว่าคู่หูของผมในคิดไซโคอนาลิซิสหายไปนานนะครับไม่ได้หายไปไหนครับเพราะว่าเขาไปเป็นโค้ชทีมนี้แหละก็ต้องโฟกัสกับงานโค้ชในชีวิตจริงแน่นอนครับทำงานในแสงไฟก็เป็นธรรมดาต้องตกเป็นขี้ปากคนบ้างทั้งคำชมคำติอยู่ที่ว่าจะเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองยังไงจนวันนี้ครับสิบสี่นัดในลีกที่โค้ชแขกวีรยุทธ์บินอับดุลเราะห์มานทำมาตั้งแต่เจออุทัยธานีเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ประเดิมบุกชนะ สองศูนย์ จากนั้นพวกเขาไม่ชนะใคร สิบเอ็ด นัดติดต่อกันนะครับโดยเป็นการเสมอห้าแล้วก็แพ้หกสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีครับจากทีมกลางตารางเริ่มจะรูดไปอยู่ในโซนหนีตกชั้นแต่ถ้าเกิดลงในรายละเอียดของเกมน่าสนใจนะครับลูกทีมของทางโค้ชแขกเนี่ยแพ้สกอร์ไม่เคยขาดส่วนใหญ่จะแพ้แค่ลูกเดียวครับมีแค่หนึ่งนัดที่แพ้ด้วยผลต่างสองลูกก็คือแพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ศูนย์ต่อสอง ขณะที่การเสมอถือว่าแปลกมากนะครับเจอทีมใหญ่ของทีสองทั้งนั้นไล่ตั้งแต่เจอกับอยุธยายูไนเต็ดเสมอ หนึ่งหนึ่ง เจอชัยนาทฮอร์นบิลเสมอ หนึ่งหนึ่ง เจอนครปฐมยูไนเต็ดเสมอ สองสอง เจอหนองบัวพิชยะเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจออุดรธานี เอฟ ซี เสมอ ศูนย์ ศูนย์ ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะปลดล็อกชนะสมุทรสาคร เจ็ดต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนี้จริงๆก็ว่าอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสมุทรสาครเนี่ยเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางที่ร่วงตกชั้นไปแล้ว และก็มีข่าวความไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในทีมมาตลอด แต่เกมล่าสุดถือว่าเซอร์ไพรส์มากครับ เปิดบ้านชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่กำลังลุ้นแชมป์ไป สามหนึ่ง ทั้งที่โดนนำก่อน ก็กลายเป็นกลับมาชนะ สอง เกมติด และทำให้โค้ชแขกเนี่ยกลายเป็นกุนซือที่เป็นของแสลงของทีมใหญ่ไปเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่รับงานมาเนี่ยเขาแพ้ทีมยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มลุ้นเลื่อนชั้นหรือว่าเพลย์ออฟเพียงแค่ทีมเดียว ก็คือเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ ก็เป็นว่าด้วยทรัพยากรนักเตะแล้วก็ปัญหาภายในทีมช่วงที่ผ่านมาเป้าหมายไม่ตกชั้น ผมมองว่าโอเคแล้ว แต่ว่ามาถึงจุดนี้นะครับ เอาเป็นว่ามันมีสัญญาณที่ดีแล้วกัน หากจะวางโครงสร้างทำทีมในระยะยาวแน่นอนแหละครับ ไม่มีเงินลงทุนมากพอ ยังไงอ่ะต้องวางแผนให้ละเอียด ก็ถ้าจะหวังสูงในปี สอง ปีนี้อาจจะเร็วเกินไป เว้นแต่จะตีกรอบแบบเป็นขั้นเป็นตอน อันนี้ครับอาจจะคาดหวังได้ เพราะนี่คือ mindset ของโค้ชรุ่นใหม่ครับ ผมเชื่อแบบนั้นว่าโค้ชแขกทำได้ ซึ่งไว้จบฤดูกาลเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าสำหรับทีมไทยลีกสองเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง เขาอยู่กันยังไง ในช่วงสถานการณ์ที่โปรแกรมมันเตะค่อนข้างจะถี่แบบนี้ แล้วอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนในลีกใหญ่ มันไม่ใช่ดีดนิ้วแล้วของจะมานะครับ ทุกอย่างมันต้องเกิดการปรับแต่ง เกิดการใช้ความคิด เฮ้ย ทำแบบไหน แผนการที่ออกมา มันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด อุปกรณ์ในการซ้อมไม่มี วิธีการจะทำยังไง ให้ซ้อมเหมือนที่ไทยลีกหนึ่งเขาเป็น มุมพวกนี้ครับ โค้ชแขกเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบมาเล่าให้เราฟังได้ ก็เป็นว่าเดี๋ยวคงอาจจะรบกวนโค้ชแขกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเล่าประสบการณ์กับการทำงานในไทยลีกสอง ไม่ใช่เพียงแค่ภาพรวมของลำปาง ภาพรวมของทุกทีม เราก็จะเห็นนะครับว่าไทยลีกสองนั้นพัฒนาไปขนาดไหนแล้ว ในฤดูกาลหน้าก็สู้กันสนุกแน่นอน ปีนี้เป็นปีแห่งบทเรียน เป็นฤดูกาลที่ยากลำบาก ไม่ใช่เพียงแค่ไทยลีกหนึ่งแต่ยาวไปถึงลีกรองทุกทีมด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้อย่าลืมนะครับ ติดตามมาได้สองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่ ไปพร้อมๆกันนะครับ ปีนี้เป้าหมายคือ สองแสน Subscribe ณ วันนี้ผ่านมาเอ่อน่าจะเกือบเกือบสามเดือนแล้วเนาะ เพราะว่ามันจะเข้าเดือนเดือนมีนาใกล้จะเดือนเมษาละ ประมาณสักน่าจะยังไม่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เลย จริงๆผมก็มองว่ามันก็ผิดคาดตัวเองไปนิดนะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าหลายคนดูแต่ไม่ค่อยกดซับ ไม่ว่ากันนะครับ เอาตามความสมัครใจนะครับ กดเป็นไม่เป็นก็ดูไปแล้วกัน เอาเป็นว่าขอให้ยอดวิวมันออกมาเงี้ย ผมก็แฮปปี้ แล้วก็ดีใจ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะพูดถึงสถานการณ์เกมสุดท้าย วิเคราะห์กันให้ดูนะครับว่าคู่ไหนน่าดูบ้าง แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ